มาก็สวัสดีกันด้วยนะครับพวกผม KenGamer 12 นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม MW3 นะครับ นะ ซึ่งตอนนี้เพื่อนผมเล่นอยู่นะครับ โอ้ ยิงกันมันเลย งั้นเรามาเริ่มเลย จัดไปครับ
ไปหากันหมด
ตอนนี้ คนที่อยู่ข้างหน้าผมก็แบงค์นะครับ แบงค์คนเก่า
เหรอ
ที่มันเก่าแก่มาที่สุด ในปัจจุบันนี้แม่งมันยัง
มันเก่าแก่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
<laughs> โอ้ยระเบิดฟัด
สำหรับ
เออเซอร์ไพรส์กูเลย
สำหรับอีกคนหนึ่ง
ไม่มีให้
อยู่ดีๆ
ยิงได้ไง
ว่าเอาเป็น
อย่าบังกูอย่าบังกู เดี๋ยว แม่ง โอ้โหโห อะไร แหลก
เล่นซ่อนหาเลย
เล่นซ่อนหาอะไรอย่ามาเล่นซ่อนหาแถวนี้ อันนี้เขามาลบกันแม่งยังมันจะมาเล่นซ่อนหาอีก
ไม่ทัน วะ
มันอยู่ไหนเนาะ
ไม่ต้องบอกกูรู้แหละ
โอ้ย
ว่าแล้วเห็นอะไรแว่วๆศัตรูซะด้วย
ไม่มีใครเจอเราได้นะ
แน่ใจเหรอ
เออ
มั่นใจเหรอ
ห้ามใช้เครื่องสแกน
แบงค์เป็นไรฮะ
เป็นลมแดด
ลมแดด กูใช้ไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะ
ยิงโคตรโล
ผมนี่ต่อยแบงค์ไม่ได้สักที
มึงยังฆ่าใครไม่ได้ดิ
กระตุกไง
อย่าให้ใช้กูโกงนะ
เรื่องอะไรวะ
อ้าวมันอยู่นั่นเหรอ
หลังยังไง
ไอ้เหี้ยทั้งหลังทั้งหน้าเลย
โอ้ทำไมบอกวะ
เขาตระกูลอ่ะ
ตระกูลเลยของมึง
เพราะเองทำตันไงหลังหน้าก็มี
อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนผมสักนิดหน่อยนะครับ
อ้าวตายไปแล้วเหรอ ยินดีด้วยแบงค์อ้าวตายไปแล้วด้วยคนหนึ่งที่เห็น
โอ้ยกูทนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
จัดการมันสิครับจะรออะไร
ร้อยพ่อมันมาแดก อาจจะมีคำหยาบไปบ้างนะครับ
ลาก่อนเพื่อน
ไอ้เหี้ยโดนไงวะ
ดูภาพย้อนหลังแล้วจะอนาถเลย ตอนแรกกะว่าจะพูดว่าก็คือไม่ได้
ตอนนี้เรากำลังวิ่งตามคิวนะ
เฮ้ยกูลงกดสัญญาณ
เอาแบงค์เป็นไรอะ
รู้สึกว่ามันหันเร็วไปหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ยลงดิ
มา โอ้ย
แล้วมัน
อัดแค่ครึ่งทางนึงก็ไม่ครึ่งทางรู้สึกว่ามันเล่นเหมือนอัดไม่ค่อยจะสมบูรณ์อ้าวอะไรครับจะมายิงใส่ RPG มึงมั่นใจไปขนาดนั้นเลยเหรอมึงยิงเข้าได้
เอาพ่อกูได้ยิง
ยิงมาดิมึงยิงอัด RPG ระเบิดอะไรก็ได้ แต่ว่าขอไม่ใช่ปืนแล้วกัน
แล้วจะให้เป็นอะไร
นั่นมัน
ตายหาแล้ว
จากไหนไม่รู้นะผมไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวไม่ข้อง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคือสัญญาณ ใครเอามาตั้งวะ
ก็มันอยู่แถวนั้นน่ะแหละ อ้าว
ไอ้เหี้ย
หมาตัวไหนมันยิงวะ
แล้วอยู่ไหนกัน
อุ้ยอุ้ย ยิงกูไม่เข้าหรอก
ไม่หรอกกระตุก
กูก็เหมือนกันเนี่ยรู้สึกว่าเมาส์เริ่มเร็วขึ้นว่ะ
ที่หนึ่งที่ไหน
ปานกูไม่เห็นไอ้แบงค์กับการเลยเออดี
ที่ไหนที่หนึ่ง ยากกะยากกะยากกะ ยากกะยากกะยากกะ
กันเลย
โอ้ยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวพอแค่นี้